สวัสดีครับ สุสินชัยเกษตรตามฝันนะครับผม อ่า วันนี้ก็จะมาเสนอนะครับ วิธีการกำจัดเพลี้ยนะครับ อ่า วิธีนี้สามารถกำจัดได้ทั้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยแป้งไล่ขาวไล่แดงนะครับผม โดยบ่ต้องใช้สารเคมีนะครับผม แล้วก็บ่ได้ใช้สมุนไพรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่า วิธีที่จะทำน่ะง่ายมากนะครับผม นั่นก็คือ การ อ่า ใส่สายยางที่มีแรงดันน้ำนี่สูงนะครับผม ครับ ของผมนี่จะเป็นปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงนะครับผม อ่า ทำการฉีดนะครับผม เพลี้ยต่างๆที่มาเกาะกินอยู่ใบ อ่า ต้นพืชของเรานะครับผม สำหรับต้นแตงโมของผมนี่ อ่า ลำต้นเขาค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับผม เวลาฉีดเนี่ยต้องมีการจับลำต้นไว้ด้วยนะครับ แล้วค่อยฉีดนะครับผมครับ ใช้แรงน้ำนะครับผม ฉีดให้เพลี้ยเขาอยู่ไปกับน้ำนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยอ่อนบ่อยู่นะครับผม อ่า ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ประดับนี่ยิ่งง่ายเลยนะครับ ครับผม ไหนครับบ่หลงเหลือเลยครับผมเสร็จจากที่นี้กูหัน อ่า มดยังกับบ่อยู่นะครับผม ครับ ฉีดไปเลยนะครับ เพลี้ย เพลี้ยชนิดไหนกับบ่อยู่นะครับผมปกติเราก็รดน้ำอยู่แล้วนะครับ ในการนั้นปลูกต้นไม้ปลูกผักนี่เราก็รดน้ำอยู่แล้ว ครับ แล้วต้นต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ฉีดเลยครับ เขาจะมีรากเขาจะมีความแข็งแรงอยู่บ่อยู่นะครับผม ถามว่าเขากำจัดไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาบ่นะครับ อ่า กลับมาคือเก่าครับผม เขาแค่ไล่เขานะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ต้นไม้ของเราได้เจริญเติบโตนะครับผม อ่า ถ้ามาใหม่อีกเราก็ฉีดอีกนะครับ เพราะปกติเราก็รดน้ำอยู่แล้วนะครับ ครับนี่คือเทคนิคดีๆนะครับ ในการกำจัด เพลี้ยต่างๆนะครับ โดยบ่ ใช้สารเคมีบ่ได้ บ่ได้ใช้สมุนไพรใดๆเลยนะครับผม ครับ คลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่จะมีเทคนิคดีๆมานำเสนออีกครับผม สวัสดีครับ